สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 ไม่ใช่คือ
สวัสดีฮะ
เดี๋ยวนะ เดินมาดูธรรมดานะคะ ดูลักษณะแบบไม่ย้อนยุคเลย คือมีสไตล์การเดินแบบย้อนยุคไหมคะ <laughs> อ่ะผมย้อนยุคแล้วอ่าแนะแนะนำตัวกันนิดนึงแล้วกัน เริ่มจากใครดีเอ่ย
สวัสดีครับผมเฟรมครับผม
อ่าปรบมือต้อนรับหนุ่มเฟรมหน่อยค่ะ ตามมา โอ้โหหน้าเข้มมากพี่ไม่กล้าคุยด้วยเลย
สวัสดีจ้าสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ค่ะ
สวัสดีครับโซ่ครับ
หนุ่มโซ่เออ
สวัสดีครับนนท์ครับ
น้องนนท์โอ้โห ลั่นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเชียร์ของแต่ละคนอ่ะแต่ละคนวันนี้ก็มารวมกัน บางคนก็ถือว่าอยู่มาหลายปีละ แต่บางคนก็เป็นปีแรกๆใช่ไหมคะ มาถามกันเลย รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็มันไม่ได้เหมือนทุกๆปี ปีนี้มาในธีมลอยกระทงล่วงหน้า
ครับ
เออ รู้สึกยังไง
อย่างที่รู้สึกมากที่สุดคือรู้สึกมันเย็นข้างล่างนะ
มันเย็นนะ
อืม
คือมันเออด้วยริมแม่น้ำโขง
ใช่ใช่ลมมันแรงลมมันแรง
ลมค่อนข้างตีแรงอ่ามันหวิวหวิว
ใช่
อ่ะแต่รู้สึกสบายไหม
สบายครับผมสบาย
สบายแบบไทยๆเนาะ สงกรานต์ไม่ดีกว่าปกติเราเราไม่เคยเห็นสงกรานต์ในในลุคแบบนี้ สงกรานต์ตื่นหรือยัง <laughs> ตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะ โอเคนะ
ถึงแล้ว
สงกรานต์รู้สึกยังไงวันนี้ได้มาแบบแต่งตัวย้อนยุค เออ แล้วได้แบบล่วงหน้า
ก็ดีครับก็ รู้สึกอ่า รองเท้ายังไม่ใส่เลยดูดิ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้เพิ่งสังเกตเห็นเขาเนาะ ก็ดีก็ก็มันเป็นยุคสมัยจริง
นี่กลับไปว่าจะไปเช็คว่าจะเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่าว่า
โอ้
กางเกงตัวใหญ่มาก
อุ้ย พอพูดแล้วทุกคนก้มลงมองต่ำอย่างเดียวเลย พอทักอาการนี้ขึ้นมาแล้วค่อนข้างหวิวพอสมควร
ครับผม
เออแต่รู้สึก
ดีมากครับดีมากเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนอ่าได้ได้มาทำอะไรเผื่อวันวันที่เราไปลอยกระทงเราอาจจะไม่ได้ไปก็ลอยซะวันนี้ซะ
ค่ะ อ่า ก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนคือทำก่อนได้เปรียบ
อ่า ใช่เพราะว่าเราทำงานไง เราทำงานแบบนี้ก็คือไปสร้างความสุขให้คนอื่นเราอาจจะไม่ได้ลอยเองอะไรเงี้ยมันก็ลอยซะวันนี้ดีกว่า
อืม อืม ก็ลอยไปเลย อยากอธิษฐานอะไรก็เผื่อปีหน้าได้เลยนะคะ
อะไรอย่างนั้นครับ
<laughs> ยาวขนาดนั้นอาโซ่จ้าโซ่เอามีไมค์แล้วโชว์ด้วยคือดีงาม
ครับ ก็ดีใจครับ
จ้ะ
ที่ มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ดีใจครับ
เรารู้สึกยังไงได้ได้แต่งชุดแบบที่ที่เราก็ก็ก็มองกันแล้วก็ดูแบบไม่คุ้นตาเนาะแต่ก็รู้สึกแบบสวยงามดีเรารู้สึกยังไง
ก็โล่งๆดีแล้ว
ลงลงทั้งทั้งสามคนที่ผ่านมาพูดเหมือนประโยคนัดหมายกันเลยเนาะคือเดินมาคงแบบระแวงอะอารมณ์แบบมันวิววิว
เชื่อเชื่อเชื่อผมนะครับว่าสามคนนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
คนที่โล่งที่สุดน่าจะเป็นนนท์นะ
มันมีมากกว่านั้นอีกเหรอคะ
ครับผม
นนท์พี่ต้องถามความรู้สึกนนท์แล้วล่ะไอ้ที่เอ่อรู้สึกวิววิวกับเพื่อนนี่มันเป็นวิวแบบไหนคะ
ฮะ อ๋อมันมันก็สูงนิดนึงฮะ
มันสูง
ใช่มันก็จะ
อ๋อลมมันตีแรงกว่าเพื่อน
เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ใส่กางเกงแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ใส่เลย
อุ๊ย
ลมพัดทิศไหนเราจะรู้ครับเราจะรู้รู้สึกได้
เออ อุ๊ยแต่ดีนะคือได้เรียนรู้ทิศทางลมล่วงหน้า
ใช่ใส่กางเกงนี้แล้วอยากเดินจงกรมมากครับเอาจริง
ว่าวันนี้ โอ้ตายแล้วพ่อคุณพ่อขนุนหนังอะไรจะขนาดนั้นเออวันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันสี่หนุ่มจะมาสร้างความบันเทิงให้กับครอบครัวกรุงศรีแล้วก็ลูกค้ากรุงศรีเคยมีโอกาสไหมคือที่ผ่านมาแต่ละคนก็บางคนมาจากเหนืออ่าบางแต่ละคนก็มาจากที่อยู่ต่างกันน่ะเพราะฉะนั้นถามหน่อยว่าเราเคยมีโอกาสไหมที่ได้ลอยกระทงริมแม่น้ำโขง
ๆใช่ เอ่อ
เอาเฟรมก่อน
ผมผมไม่เคยลอยกระทงที่ริมแม่น้ำโขงนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนแม่ผมทำงานที่นี่ก็ทุกๆปีผมก็จะมาดูไหลเรือไฟริมแม่น้ำโขงก็สวยงามดี
จ้ะ อืม คือเราอาจจะมองด้วยประเพณีอย่างเดียวแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ลอย
ไม่ได้ลอยกระทงเลย
อ่าข้ามไป
ก็เป็นครั้งแรก
แค่ครั้งแรกเลยวันนี้
วันนี้ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมีคนที่มีโอกาสได้ลอยกระทงเป็นคู่ร่วมกับเฟรมด้วย
อืม
นี่ จะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
มีคนยกมือรอเลยว่ะ
<laughs> นี่นี่เร็วมากใครๆ booking จองตั๋วไว้ล่วงหน้าเลยทีเดียวอ่ะต่อมาสงกรานต์สงกรานต์เคยมีโอกาสไหมคะลอยกระทงริมแม่น้ำโขง
นานๆอ่าถ้าแม่น้ำโขงนี่ไม่ไม่ไม่ได้ลอยเลยครับ
จะเป็นแม่น้ำวัง
ใช่แม่น้ำวังเนี่ยไปเพราะว่าแม่น้ำวังนี่ติดติดติดหมู่บ้าน
<laughs> เออ ติดหมู่บ้าน
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆนี่จะแก้ผ้าหาปลาอะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่เพราะว่าติดแม่น้ำวังอ่ะ ก็จะหาปลาอะไรเงี้ย
แล้วแล้วจับได้ไหมคะปลา
จับได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีจับ
อ่ะจับได้นะ
จับได้ของเพื่อนอะไรเงี้ยบางที
จับได้ของเพื่อน
เออ มันแก้ผ้าไง
มันน่าคิดตรงนี้
เออมันแก้ผ้าไงบางทีแบบ
มันเป็นปลาจริงๆใช่ไหม
ไอเราก็นึกว่าปลาดุกไงตอนแรก
เอาปลาดุกด้วยโอ้ตายแล้วเออ
ไม่ใช่เออ จับโดนแขนแขน
เป็นปลาบึก
เอาแขน
แขน
อ๋อ
แขน
เออจับจับแขน
นึกว่าปลาบึก
แขนเพื่อนแขนเพื่อนนะ
ไม่ เออแขน
โอเค
เออแต่ว่า
แม่พ่อคุณนะจ๊ะเอออ่ะอ่ะเอาไปโซ่ดีกว่าโซ่ดีกว่า
ครับผม
ครับผมไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยปกติลอยที่ไหนทุกๆเทศกาลลอยกระทง
เอ่อลอยที่แม่น้ำปิงครับ
แม่น้ำปิงอ๋อเด็กเหนือเหรอ
เด็กเหนือครับผม
เด็กเหนือลอยแม่น้ำปิงเหมือนกันปล่อยโคมได้ไหม
ไม่ปล่อยครับ
เออถือว่าทำดีนะคะอยู่ในขอบเขตของเทศกาลเป๊ะนะลอยกระทงรัวๆเลยอ่ะนนท์จ้านนท์เคยลอยที่ไหนบ้างเอ่ย
ครับ เอ่อที่ภูเก็ตครับผมเกิดที่นั่นแล้วก็
อ๋อ
ก็ก็ลอยบ้างลอยแบบว่าที่ที่เขาจัดให้อะไรเงี้ยครับแต่ละจังหวัดบางที
เฮ้ย เอออันนี้เราเออพี่กำลังจะถามเลยเพราะเราเป็นความสงสัยส่วนตัวเนาะ
ทะเลก็มี ใช่ ลอยไปผ่านไป
เพราะว่ามันเป็นทะเลอ่ะมันไม่ใช่แม่น้ำ
ชั่วโมงกว่ากระทงยังไม่ไปไหนเลยฮะคลื่นซัดเข้าฝั่งซัดเอาซัดเอาซัดเอา
อ่ะ การอธิษฐานนั้นบนอยู่อ่างหน้านะคะก็คือเหมือนเหมือนลอยทะเลอ๋อเขาไม่ได้มีแม่น้ำอ๋อเพราะฉะนั้นถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใช่แต่ก็จะเป็นเป็นทะเลใช่ครับเขาไม่มีแม่น้ำที่นั่น ก็ครั้งแรกเลยฮะครั้งแรก
ที่จะได้ลอยแล้วแบบหลุดพ้นจากวงเวียนด้านหน้า
แต่เอาจริงๆลอยตั้งแต่ใส่ชุดนี้แล้วนะครับ
นะคะ ดึงกลับมาเถอะลูกนะเอาล่ะ
โอเคครับโอเค
ทั้งสี่คนวันนี้มีคอนเซปต์ของตัวเองไหมว่าแต่ละคนแต่งตัวกันมาชุดไทย ชุดพื้นเมืองแบบไทยๆเนี่ย เราแต่งเป็นภาคไหนเอาเริ่มจากนนท์บ้างดีกว่า
มา
เริ่มจากนนท์บ้างดีกว่า
อืม ก็โล่งครับ
ไม่ใช่ นนท์
อ๋อ
เออ
เออเป็นแบบว่าชาวใต้ครับ
ภาคไหนภาคไหน ชาวใต้แหล่งใต้ได้ไหมอ่ะ
ซึ่งใช่ไม่จริงๆผมไม่ใช่คนใต้ไง
อ่า
ผมเป็นคนแถวพระโขนง
อืม
สำเนียงใช่เหรอ
ใช่นี่ข้างหลังนี่ก็คนอีสานด้วยอยู่แถวโซกไซซี
สำเนียงลั่นมาก โซกเซซิโอตายแล้ว
ก็เป็นธีมใต้ครับก็จะมีแบบเสื้อลายๆเป็นผ้าแบบผิวๆหน่อย
ตีมใต้ เออนี่รองเท้าผลิตที่ใต้หรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้เป็นผลิตเอ่อแถวนี้แหละฮะไม่ไกลครับ
เออ แถวนี้
อยู่บนห้องนะฮะ
ถือว่าถือว่ายังเป็นการช่วย present นะว่าเราใช้ของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เออถือว่าทำดี
ใช่ ใช่ อันนี้เขาจะด่าไหมฮะเราใช้เราเอาไม่ไม่
อ่ะอ่ะ ไม่ไม่เฮ้ยทำดีทำดีทำดีเราทำดีแล้วเอาโซ่แล้วจ้าโซ่
โอเค ครับ
ก็ แนวแนวภาคเหนือครับผม
แนวภาคเหนือ
ครับ
ตอนย้อนตาตางาน เออเออก็ก็มาเป็นแบบหนุ่มเหนือ
ครับผม
หนุ่มอนุรักษ์หนุ่มเหนือสงกรานต์นะคะ
ฮะ
ชาวนาครับ
สงกรานต์มา สงกรานต์มาแนวไหนเอ่ย
ผมบอกตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์ต้องต่อสู้กับตัวเองก่อนนะว่าเฮ้ยเรามีคำตอบหรือยัง
เนี่ยบอกตรงว่ายังไม่รู้เลยว่าภาคไหน
ผมว่าผมว่าอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะ
อุ้ยด้านล่างรู้ไหมคะว่าหม้อห้อมนี่เป็นภาคไหน
อ่า คือ คือเหนือก็มอฮอมได้อีสานก็มอฮอมได้แต่จริงๆผมคนกรุงเทพ
อ๋อได้หมด เออ
อีหลี
แมนยูบอ
แมน
โอ้โหลั่นเลยทีเดียว
กรุงเทพอีหลี
กรุงเทพอีหลีโอ้ตายแล้วด้านล่างคะรู้ไหมอ่ะหม้อห้อมมาจากภาคอะไร
ครับ
สุโขทัย
อืม
ด้านนี้อะไรคะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะอ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ประมูลโอเคค่ะอ๋อเราจะได้รู้เราเข้าใจว่าบางที่มาจากสุโขทัย
ครับผม อ่า
บางที่มาจากแพร่
อ่าเพราะว่าอย่างอย่างภาคเหนือก็ใส่หม้อห้อมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ อืม ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เราใส่บ่อยเนาะ
อ่าครับผม
วันนี้เราก็ได้เห็นเต็มๆแล้วแล้วด้านนี้ล่ะคะเฟรม
ของผมก็ผู้ใหญ่บ้านครับผม
ผู้ใหญ่บ้านไม่มีภาคแด้
มาอีสานทั้งทีนะครับผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ อ๋อคือคือสวมสวมอารมณ์แบบอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ปีหน้าเลือกเฟรมนะคะ <laughs> เจอหนุ่มเฟรมแน่ๆมาวันนี้เราก็ได้มาอยู่กันแล้วแหละเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้ลูกค้าทุกคนของกรุงศรีของเราเตรียมมาเจอสี่หนุ่มแบบใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝาก เรามีอะไรมาฝากกันบ้างเริ่มจากน้องเล็กอีกเหมือนเดิมอะนนนนได้สิทธิ์ตอบก่อนจะได้แบบเราได้ create ได้ก่อนเออ
อ๋อปัญหาคือไม่ได้คิดด้วย
ใช่ใช่ คืออ่ะ
เออเตรียมอะไรมาเหรอฮะ
เอาพร้อมนะเอานะเราเราเหมือนอารมณ์นางงามกันไหมเหมือนประกวดนางนพมาศอะคือแบบคือถามไปแล้วคุณได้สิทธิ์ทวนคำถามอีกหนึ่งรอบ
อ่าเอาเลย ได้ได้ อ่า
นะเออวันนี้เราเตรียมอะไรที่จะมาฝากแฟนๆบ้างคะเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ค่ะ
ก็ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ในสังคม
เออ
ก็รักเด็กมากค่ะแล้วก็
รักเด็กมาก
เตรียมเพลงมาด้วยแล้วก็หวังว่าเด็กๆจะชอบ
ค่ะ เด็กเด็กจะชอบ
นะครับ
ด้านล่างยิ้มกริ่มมุมปากมาเลยทีเดียว
ได้ อันนี้เราจะมีคนเบรกสักคนไหมฮะ
ไม่มี
เอาไม่มีเราเข้าเลย
เราเลยเถิดกันได้เลย
ก็วันนี้ก็นอกจากเอ่อ
ค่ะ
เสื้อผ้านะครับ
จ้ะ ลักษณะตอนแรกเหมือนประกวดนางนพมาศช่วงเสียงปลายเหมือนหาเสียงอยู่
เสื้อผ้า อ่าได้ก็เออมีเพลงพิเศษหลายๆเพลงครับวันนี้มาฝากด้วยครับผมื
อ มก็รอฟังดูเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษ
ใช่ ใช่
และโซ่และจ้าโซ่
ครับเหมือนกันครับแล้วก็เตรียม
เหมือนกันก๊อปปี้เลย
เตรียมกระทงมาครับ
กระทง
เตรียมกระทงมารอกับแฟนคลับผม
เตรียมเตรียมมาหรือว่ามีอยู่แล้ว
อ๋อให้เขาเตรียมมาให้
อ๋อ
เออแน่มีโทรบอกล่วงหน้า
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ละพี่เห็นเขาขนกันมาเมื่อกี้ เออเอาสงกรานต์ละคะสงกรานต์
ผมผมเหมือนนนท์เลยครับ
ดีมาก จริงๆแล้วถามคนเดียวก็จบๆเลยเนาะมันไม่ต้องใช้เวลาเปลืองตรงนี้คือคนเดียวตอบ
เพราะผมเชื่อว่า
อ๋อต้องทุกคนใช่ไหมคะ
อ่าเพราะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็จะตอบเหมือนนนท์
เออ
ครับผม
เอาง่ายๆตรงนี้
ครับผม
ทำดีมากค่ะสงกรานต์ค่ะต่อมาเฟรม
ผมก็
เหมือนนนท์ไม่เอาอย่างนั้นลูก
เหมือนบ้างแต่ผมมีใจมาด้วยนะวันนี้ผมใจ
เออเออ นี่ กระริมกระเรีย
ก็
ดีแถวบ้านเรียกอยู่เป็น
เยอะ
เออเออ
ฮะก็
มีเด็กมันอยู่รอด
นอกจากใจก็มี
ค่ะ
ย้อนยุคทั้งทีนะฮะก็ขอเตรียม เพลงเก่าๆเพลงลูกกรุงมาร้องให้ทุกท่านฟัง
โอ้โห ด้านล่างปรบมือนี่เตรียมเลยนะเตรียมลูกคอ <coughs> เมื่อกี้กินข้าวนี่ทุกคน <coughs> เตรียมลูกคอรอเลยว่าวันนี้ได้แน่ๆลูกกรุงแล้วก็มี
เมื่อกี้เตรียมลูกคอหรือสำลักข้าวอะไรสักอย่าง มันเหมือนมากเลยเอาละเอาละละ
<coughs> มันอร่อยมันอร่อยเออมันอร่อยเพราะฉะนั้นด้านล่างพร้อมกันหรือยังคะ เบาไป จริงๆอยากให้ดังสะท้อนแม่น้ำโขงตรงนี้นะคะ <laughs> เออด้านล่างพร้อมไหมคะ
ดังกว่านี้คอแตกแล้วฮะ
นี่ฮะพร้อมพร้อมเนี่ยพร้อมค่ะ
พร้อม เออ มีดยังอยู่มีดยังอยู่แบบพร้อมพร้อมหั่นสุดฤทธิ์อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องขอบคุณสงกรานต์ก่อนให้ไปพักด้านล่างก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์จะมาในช่วงต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสามหนุ่มของเราเฟรมโซ่นนท์ค่ะ
ครับครับ
ทิ้งเลยเหรอ นั่งเป็นเพื่อนหน่อยดิ
อ๋อโอเคได้ได้